พี่พลอย
อ่ะพ่อพลอยมา
พลอยสวัสดีจ้าพ่อก่อนเร็ว
พี่พลอยพูดก่อน
พลอยพูดก่อน
พูดก่อน
พ่อจ๋า
พ่อจ๋า
วันนี้
วันนี้
น้องพลอย
น้องพลอย
น้องเพชร
น้องเพชร
ลางาน หนึ่งวัน
ค่ะ
นะคะ
นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย พ่อจ๋า
หนึ่งวันนะอาร์ต
วันนี้ย่าก็ไม่ไปนะ
บอกนะอาร์ตก่อนนะอาร์ต หนึ่งวันทำมือด้วย
หนึ่งวัน
นะ
รออยู่บ้านนะคะ รออยู่บ้านเด้อ
ฝนตก
วันนี้ย่าก็ไม่ไปนะคะ
ย่าก็ลาเหรอคะ
ย่าก็ลาวันนี้ย่าก็ลา
ค่าแรงเลย
หักเลย
อะไร
เป็นไร
ยายเลย
ไปไหน
หักค่าแรงยายโอ้ย่า
ย่า
หักค่าแรงย่าเลย
เฮ้ยอันนี้คือใคร
สาวพ้อยแม่เสียงสาวพ้อยแม่
เสียงมันหัวเนี่ยมันจะสั่ง ตีดี
อาจารย์
จ๋า
ไปแล้ว
โอ้พลอยนอนทำอะไรนะโอ้พลอยนอนอ๋อพลอยนอนพลอยนอนแล้วไก่จะไปหานะทีนี้ดูนะดูไก่นะย่าไปแล้วไปแล้ว
ไก่ตัวกับย่าก็ไปเลย ไก่ย่า
ระวังระวังจมูกระวังจมูก
เอาไก่ตอดแล้วเดี๋ยวนะ
โอ้ยหน่อยเอ็กเอ็กเอ็ก
มาน้องเพชรมานอน
เอ็กเอ็กเอ็ก
เล่นนอนไหมนี่
ตื่นยังคะ
เอาไปอีกแล้วเออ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 ไปอีกแล้วนี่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 
มดมดมดมา ไอ้ทำก่อน
เอาเอาขีดได้หนังลูก
ดูดูดูจะกัดขาย่านะ
ถีบไร
ดูดู ไปกัดขาย่าช่วยหน่อยไว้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 
เมืองพี่น้องจิตรกรรมฟ้าผนังเพิ่น
หาคอยนะคะ
ไปแล้วไก่ย่า
ขีดใบเมิดอ้อมบ้าน
ดีก็ไม่ได้ดีหรอกพี่น้องเอ้ยยังเด็กหน่อยเนาะ
ไปไป
ยังก็พังก็เป้ไป
มาโดน
หักแล้ว หักแล้วลูก ชีวิต เอาเสือเชิ้ตดำไปเนี่ย ไม่ใส่หรอดิ
ไปแล้วไปแล้วไก่ย่าไปแล้วน่ะเอา ทำอะไรเออเออเออ
แต่นอนเลยแต่นอนเลย
ไปด้วยไหมคะ
นอนแล้วทำไง
ไปด้วยไหมคะ
ปล่อยไก่ใส่
ไก่ด้วย
ไม่ไปนะพี่
บอกให้ย่าทำให้
แก้มก่อนหอมแก้มก่อน
บ๊ายบายโชคดีนะ
เอาหมูละ
เออดีนะ
เอายังไม่ได้หอมเหมือนกันหอมเหมือนกันหอมเหมือนกัน
อันนี้ไม่ได้สวย
ใครซื้อมาให้เหรอลูก หึ พลอย พลอยทำอะไรพลอย
แขนมือ
เขียนอะไรลูกระบายสีอะไร
สี
ระบายสีตัวอะไร ของเพชรตัวอะไรเอ้า
ไม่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 
เพชรเพชรก็ต้องทำของเพชรตัวหันหน้าไปหาหนู ล้างแปรงด้วยนะลูก อย่าให้เลอะเสื้อผ้านะ โอเคไหมคะ
มันชั่วไปแล้ว
เออก็อย่าให้เลอะระวังดีๆพลอย เพชรด้วย โอเคไหมเพชร เพชร โอ้ตั้งใจนะ ออกจากสไลเดอร์ จิมเราสไลเดอร์พี่น้อง มาได้อีหยังงูวะนี่ จากแมวจากหมาของเพิ่นมูมาระบายสีอยู่นี่
เก็บ
แต่มึงมันสิสีทาคนหรือคนทาสี
รถจะจะขับดู โอ้ย เจ็บ
เอาสีอื่นไหมลูก
ขอชิ้นหนุน
เอาสีอื่นไหม เอาสีอื่นอีกไหม พลอยหน้าตาจริงจังแท้พลอย พลอยก็หน้าตาจริงจังแท้